บทที่หก บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตะ อิสิปตเนมิคทาเย ตตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อัตตา อันตา บัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะ สุขาลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชนะนิโก อนาริโยอนัตถสันหิโตโจโอจายัง อัตตกิละมะ ฐานุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัพโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นรภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นัตถิราคะสหคตาตันตระตันตราภินันทินี เสยยถิทางกามตัณหาภวตัณหาภิวตัณหา วิภาวะตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสะ วิราคะนิโรโธจาคะปนิ ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมายามะ สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโร ทุกขังอริยสัจจัง ปะริญเย ปะริญเญยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัมพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรธะ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัน ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริ วัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสาเทวเกโลเก สมาลเกสพรัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยโตจะ โขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติ ปริวัฏฐังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปรเมทัสสนังอุทะ ปาทิ อากุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอิธัมมโวจะภควา อัตตมานาปัจจวัคคียาภิกขุภิกขวโต ภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวเวยะ เวยะกรณสมิง พัญญมานีอายะ อายสมโตโกธัญญสะวิราชังวีตมะลัง ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิ สมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียังอิสิ ปะตะเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สัมมเนนะวา พรหมเนนะวา เทเวนะ วา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะมุหุเตนะ ยาวะพรัมมโลกาสัทโธ อภุคคัจฉิ คัจคัจฉิ อายัญจะ ทัสสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัปปะกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโน จะโอลาโลอภาโสโลเกปาหุระโหสิ อะติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโกโกทัญโญ อัญญาสิวัตโก วัตโพโกทัญโญติ อิติหิหัง อายสมันโตโกทัญญสะ อัญญาโกทัญโญเตวะนามัง อโหสีติ บทที่เจ็ดพุทธานุสติ บทที่แปดธรรมานุสติ บทที่เก้าสังฆานุสติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง บทที่สิบเอ็ดสักกัตตวา อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะรณสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปาสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหุปาสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปาสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจัตตัง เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิดังปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพรัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุ โนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโขปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทนังสัพเพสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขา อุปสเมนตุเตสังกัตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตมังวรังสัพพิราหูหูปะสมานังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพภวาพยา อุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินายนัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาอุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะรณสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง ปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโปตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัทธุโนทีปังกเรเทโวสุโปเตสิเทสิ เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินนาปิยัง จัทนังสัพเพชนาพโหชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวุปะสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาลิลาหุปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวุปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วุปะสเมนตุเต บทที่สิบสองพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจยาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัทเย เมอนุรุโทสารีปุโตจทักขิเน โกทัญโยปิทิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิทิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสันโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติตะติละตะติละกามะมะ เส เสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสิติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสา ชาลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะ สุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุ อังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะอานาละ อานาอาลานาติยะ สุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาภการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพหิรัญชันตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาพุ สัทธาสัมพุทธปัจฉเร ชินะปัญชรชมัชชัมหิ วิหารตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุระโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จรามิชินะปัจฉเรติ บทที่สิบสามบทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตโครัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปลาปนาลาวกมะขมทัทยักขังขันติสุทันตวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมันทภูตังทาวคิจักมัสเนวะสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถัง คุลิมาละวันตังเอทีปิสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคพินิยา จินจายทุทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุหัตถหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินาทิเนสระเตมตันทีหิตวา นะเนกะวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตะปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรเตนะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสสังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยา ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคคโว อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมมริยัมปเวทิติ ปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน ธัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจานิทุกขา ภยปตตาจานิพยา โสกปตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวะนะพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจ กานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์จากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า ขอลอตเตอรี่รางวัลที่สองด้วยเถิด เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและ วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ขอได้พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ